EP 25 สนุกมาก เป็นเวทีหมอลำเรื่องอลังการอลังการงานสร้างใช่ไหม EP ที่ 27 นี้ เพราะ26มันผ่านแล้วนะ EP 26เป็นน้ำท่วมเนาะ EP 27 นี้จะเป็นคอนเซ็ปต์โตเกียวลำซิ่ง เออ โตเกียวลำซิ่ง เมื่อกี้ยังโตเกียวบันเทิงศิลป์ไปแล้ว รอบนี้เป็นโตเกียวลำซิ่ง จะมีมหากรรมลำซิ่งยิ่งใหญ่ ลำซิ่งร่วมลำซิ่งเบิดประเทศไทยมาอยู่หม่องเดียวพี่น้อง จะเป็นยังไง เป็นลำซิ่งที่เวทีที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย และอลังการที่สุด วันที่ 29เลยเนาะวันที่ 19สิ
แม่น
19วันที่ 19 นี้นะครับ พี่น้อง เวทีหมอลำซิ่งที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยจะมาอยู่บนโตเกียวลำซิ่ง เออ EP 27มือนี่บ่ทันได้มีภาพมีอย่างให้เบิงแต่ว่า ผมขอเปิดการขายบัตรตั้งแต่วันนี้คือวันแสดงจริงวันที่ 19 จะแบ่ง2ทีม เวทีนี้จะเป็นเวทีเขียนว่าโตเกียวลำซิ่ง แบ่งเป็น2ทีมพี่น้อง เออ แบ่งเป็น2ทีม แล้วทีเนี้ยใครจะอยู่ทีม1ทีม2มาลุ้นกัน แล้วใครจะเป็นหัวหน้าทีม ผมจะเอาเจ้าพ่อลำซิ่ง เจ้าแม่ลำซิ่ง มาจากเมืองอุบลเท่านั้นนะครับ อันนี้คือบอกว่าให้มันคือต้องไปเรื่อยเป็นให้ใบนิดนึงว่า หมอลำซิ่งที่จะเข้ามานะ ไม่ต้องตกใจไม่ต้องลุ้นว่าใคร แต่อยู่เมืองอุบลทั้งหมดเลย
โอ้พ่อใหญ่สีจันทร์
บอย
โอ้พ่อใหญ่
บอบอกอาจจะขนมาหมดเลยหมอลำซิ่งทั้งประเทศไทยก็ไม่เป็นไปได้ แต่ว่าเด็กน้อยโตเกียวเราจะต้องเป็น
โอ้พ่อใหญ่คุณพจน์ตัวเกียว
โตเกียวห้องจะต้องเป็นหมอลำซิ่งหมดเลย รอบนี้คือยิ่งอลังการกว่านางเกือบแก้วอีกนางเกือบแก้วโตเกียวเรืองศิลป์ผ่านไปแล้วเนาะรอบนี้คือโตเกียวลำซิ่ง มันจะยกคำว่าโตเกียวเข้ามาใส่คำลำซิ่งพอลำซิ่ง กับโตเกียวมันมารวมกันมันจะเป็นยังไงต้องรอติดตามพี่น้อง